พี่น้องเขาป่าครับวันนี้ครับ ผมเล่าจังว่าครับพี่น้อง
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
วันนี้พาพี่น้องมาหาต้นใหม่เนาะอยู่ในภูพาน อำเภอนาแกนะครับ พี่น้อง ยางขึ้นตีนภูก็หอบแล้วครับยางบ่ท่านเพิ่นนะ ครูบาเพิ่นไปก่อนแล้วครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศธรรมชาตินะ ภูเขา ภูพานครับพี่น้อง สมัยก่อนเนาะ เป็นที่ เป็นฐานคอมมิวนิสต์นะครับ พี่น้อง แถวนี้สิเป็นภูพานน้อย นาแก่นี่สิเป็นฐานคอมมิวนิสต์นะครับ สมัย คอมมิวนิสต์นะครับ2514 2515นะ นี่ครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ป่าเขานะครับ ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติป่าเขาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ โอ้ นี่เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็คอยขี่ขึ้นไปนะครับ ขนเสบียงนะ <laughs> ย่างบ่ทันเพิ่นละนี่ยังวะ เอามือติด <laughs> เอาไอ้กลางกลางบ่ <laughs> กลางกลางกลางมองไฟนั่ง
มันคือไปซ่าอยู่มันซาอยู่งัวนี่
ออกซ้ายออกขวาบ่ นั่งมอไซค์ครับพี่น้อง เมื่อกี้ย่างบ่ไหวครับ
ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ
มากับครูบาครับ เมื่อยครับพี่น้องวันนี้ ยังบ่ฮอดจุดหมายอยู่ครับพี่น้อง เขาก็อยู่ตีนภูครับ ไปเรื่อยๆครับ ครูบาว่าระยะทาง2 กิโลเนาะ ย่างจากตีนเขา ขึ้น หลังภูนะครับ ยังบ่ฮอดจุดหมายอยู่ครับพี่น้อง แม่นยังครับครูบา
นี่ก็เล่าขึ้นไปเอาให้ได้นี่
บ่โอ้เอ้ยมันสูงโพดเอาไปได้ครับนะ หาเอาตัวมันต่ำครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าครับพี่น้อง อยู่ตีนภูเนาะ อยู่ ตีนภู ภูพานนะครับ หลังด่านถ้ำสูงนะครับ มาเที่ยวป่าครับมื้อนี้ ช่วงบริเวณถ้ำสูงกับถ้ำโพธิ์ทองนะครับ เป็น หลังภูมื้อนี้พาพี่น้องขึ้นหลังภูเลยครับ เดินป่าไป2 กิโลเนาะ ยังบ่ฮอดจุดหมายอยู่ครับ โอ้พี่น้อง ย่างมาเห็นห่างนายพรานนะครับ ห่างนายพรานล่าสัตว์ อยู่หลังภูนะครับพี่น้อง ล่าสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่บ่อนุรักษ์ นกหนู พวกนี้เพิ่นล่ากันได้นะครับ ถ้าสัตว์ป่าอนุรักษ์ นี่ล่าบ่ได้ครับ แต่ว่าภูพานนี่สิบ่มีช้างครับ บ่มีช้างคือภู เขาใหญ่นะ ยังบ่ฮอดจุดหมายอยู่ครับพี่น้องเซาเมื่อยซะก่อนครับ นี่ครับถือเสบียงมานำครับมื้อนี้ ถ้วยชาม กับข้าวนะครับ ถือมานำครับ
แม่นบ่บ้าทางนี้บ่
ผมเซาเมื่อยก่อน
ฮะ
มาคูบาโน่เนาะ คูบาโน่จันแดง นะครับ มานำกันครับ นั่งพักคราวเดียวฉุกเฉินครับพี่น้อง หลงทาง โอ้กลับทางเก่าบ่เพื่อ หลงทางครับ ทางไปด่านหลังภู ถ้ำสูงนะครับ เดินย้อนกลับทางเก่าครับ
คือแม่คือบ่แม่นนะมัน
บ่แม่น
ผู้แล้ว
ผมสงสัยทางแยกตัวนั้นนะ พี่น้อง มาฮอดนะครับฮอดจุดหมายครับ <laughs> สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมาฮอดจุดหมายปลายทางอันนี้มันถ้ำยังก่อนอันนี้นะ
อันคำซองค่ะคำซอง
ที่เที่ยวอยู่ ฮะ
ถ้ำคำพระซอง
เขาพระซองบ่
ถ้ำคำพระซองคำพระซอง
ค่ะ บะซองบะซอง
โอ้คำพระซองเนาะ
บะซองค่ะ
คำพระซอง
อ๋อ เออ เป็นด่านคำพระซองเนาะ
ค่ะด่านคำซอง
ครับ ไปนี่ก็สิมีหน้าผาด้วยครับมีหน้าผาจุดชมวิวแล้วก็มีถ้ำ
อ๋อ เออ อ๋อ ครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะ
ไปนำกัน พานำหน้านะ
เจอจักหลังนะเนาะ ไป
โอ้ย
มาพี่น้องสิพามาเบิ่งน้ำสางเลย
ครับครับครับ
มาพามาเบิ่งธรรมชาติ
มีผู้นำทาง ผู้นำทางเป็นชมวิวธรรมชาติไกลอยู่บ่ล่ะ
บ่ไกลครับประมาณ50 เมตรหรือ 100 เมตรนี่
อ๋อ50 เมตรโอ้ยเดี๋ยวกัน ย่างมา2 กิโลแล้วบ่ย่านหรอกครับ
ครับ ทำสวยทางเลยครับ สวยทาง
มากับครูบาครับพี่น้องครูบาพามาเที่ยวป่าครับวันนี้
คนบนมาบ่ นี่ก็เป็นถนนครับขับรถเข้ามาได้ครับ
โอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่เนาะ
ขับมอเตอร์ไซค์เราขึ้นมาได้ครับตรงนี้
โอ้โหแต่มีผาไม่มีดเลย
เดินไปนะครับ เดินจากตีนเขามา2 กิโลเมตรนะครับพี่น้อง
ถือผ้ามาฮุกเขาเต๊กแค่บักเกต โอ้ยฮุกพนาเต๊กได้เลย
<laughs> ทางไม่บ่เดี๋ยวนี้
ทางเดินเพิ่นทางที่ลง
โอ้
เต๊ก
เอ้ามันยังแตนบ่ บ่งาไหมได้ครูบา
อือเต้นให้แล้วคันดีกระปั๊มเนี่ยนะเต้นเรื่องอีสาม
เต้นน้อยเต้นน้อย เต้นน้อย
บ่เห็นแตนเลยผม
โอ้เตียนน้อย
ไปไปไปไม่ยังนักแล้ว
จากอยู่ทางไหนบ่เห็นทางมัน
บ่เห็นดอกครับเห็นมันย่านเดี๋ยวเห็น
ตอมหัวผมมากิน
เขาได้โจมหูซื่อ
มันมีผมมันนะครูบา
ๆมันเอาขี้ซบแล้วเนี่ย
บ่ โอ้
แขนขา
มันเอากี่ทบคนแล้ว
เอาครูบาโน่ปฏิบัติน้ำบ่ ครูบาโน่ มา
แตนต่อได้กระโดดเลย
โอ้ย
ขับรถมาได้ครับถนนตรงนี้ก็ไป
มีทางบ่พากันมาได้ พากันลุยป่ามาครับเมื่อกี้นี้มาทางลัดครับพี่น้อง โอ้ แตนกันไล่แน่
แตนต่อ หัวหางเลย
แตนไล่ ตอดอาจารย์เป็ด
ขี้ซบแล้ว
เอาขี้โซบเดี๋ยวบ่โอ้ตายใส่เบิ่งด้วย
อัน นี้ปูปูเลย
ใส่ครูบาเบิ่งด้วยโอ้
อย่าทางตัวโอ้โห
กันเองครับพี่น้องวันนี้ มาแบบกันเองครับครูบาครับ ครูบาพามาอย่าง
ที่ห้าแม่เขาจะมันเห็น
อยู่บนผมเต็มหัวเต็มแขนได้เลยนะ
ครูบาพามาเขาป่าครับพี่น้อง ลุยขนาด
โอ้เจ็บเลย
งาไหมงาไหมเพิ่นว่างาไหมบ่บ้าบ่บินลิฟต์ฮอดที่สุด ตอดคนในป่าพุ่นเลย
ดอกไม้ป่าครับพี่น้อง ดีครับมีนายพรานนำทางครับ
ในทางก็บ่ได้มาเดินแล้วนะ
<laughs>
ในทางก็บ่ได้มาเดินแล้วนะ
พรานป่านำทาง มากับครูบานี่หลงรอบหนึ่งนะครับมื้อนี้
เด้ทำยางหมูกันเลย
ใส่
นี่เลยนี่ขนาดทางรถอยู่ถึงพวก
โอ้ อันนี้บ่ทำย่างหมูนะ
โอ้ย
ทาง
พานอยู่ไหนพานเลย
อ้าวทับแรกเพิ่นเนาะ
ทำย่างหมูป่ะครับนี่
บ่ทำ
ทำประสอง
อันนั้น
ทำพระซอง
ทางรถเข้ามาเลยใช่ไหม
ผมเขาก็เคยได้ยินนะทำพระซอง
เจ้าเขาที่ออกรถมอเตอร์ไซค์นะเขามา
โอ้
พาพี่น้องลุยป่าครับ
เพิ่งไปทันโอ้รถเข้ามา
เข้าป่าเข้าดงครับมันนี่
ต้องชี้มาแจ้งเขา
โอ้เพิ่ง
เข้าป่าเที่ยวชมธรรมชาติครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังอยู่กลางภูอยู่ ยังบ่เห็นวิว
มนป้ามา
ทำอยู่ทั้งที่บ่ไปยังนะ ทำพระซองเนาะ โขดหินพระซอง ใส่ครูบาจุดชมวิวนะ
ไป
โอ้อันนี้ไม่ยังนี่ก็
มา
เป็นกระท่อมเขาจะมาพักบ่นายพรานพักบ่
ซุ่มเฮานี่แหละสิเป็นงานโอ้ไปอยู่นี่
อ๋อ โอ้สมัยตะกี้
เจ้าไปอยู่นี่แล้วป้าไม้มาไหลอยู่เนี่ยเขามาอยู่
โอ้ เป็นแคมป์เก่าบ่ตะเก่านะ โอ้มานอนอยู่พี่เลยมากบดานอยู่พี่เนาะ
นอนอยู่
โอ้มีพระครับ
เขาบ่ให้อยู่ขนาดมายุ่งทั้งเบิดแอ่น
โอ้บ่ มีแต่แม่ยุง ไม่บ่อึดสะพอเขาบอกให้อยู่แล้วเอาแม่ยุงมาเฮ็ดที่นอนไม่ยังนี่ครับในขวดเนี่ยว้าวที่ตัว อันนี้ในหน้าถ้ำนะครับ โอ้มีรูปพระพร้อมนะครับพี่น้อง สมัยตะกี้เป็นที่พักพิงเพิ่นนะครับ รูปหลวงปู่สนครับ
ผู้สนเลยนี่
แม่นบอกอยู่ขวามือนะ
หลวงปู่คำพันธ์
อ๋อหลวงปู่คำพันธ์ แล้วก็หลวงพ่อโตเนาะ ที่กบดาน กิ้งกือยักษ์ก็มีนะครับพี่น้องตามเขาตามภู นี่กิ้งกือยักษ์ครับ เป็นแหล่งกบดานครูบาเป็ด
เทิงน้ำเขา
สมัยเพิ่นเป็นโยมเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นยาแล้วย้อนรอยอดีตครูบาเป็ดครับมื้อนี้ พาพี่น้องเขาภูพาน สมัยวัยรุ่นเพิ่นบ่ธรรมดาครับ มานอนอยู่ตามป่าตามเขาไม่ยังครับนะ โอ้บงบง โอ้ยานยัด แมงบงเนี่ยนะครับ แมงบงผู้ครับ
เฮาก็นอนอยู่ถ้ำนี้เลย
โอ้ มาแต่ละคืนนี่เป็นอาทิตย์ไปแล้วนะครับเนาะ
แม่นเลย
โอ้นี่กิ้งกือ กิ้งกือกระโตใหญ่นะครับตัวซ้ำนิ้วโป้งนะ สมัยก่อนนี่เป็นแหล่งกบดานคอมมิวนิสต์ครับแถวนี้ คอมมิวนิสต์สมัยผมยังน้อยนะครับ ปี2114เนาะครูบาเนาะ แม่นบ่เฮ้ย
แม่นแล้ว
2114 15คอมมิวนิสต์ กบดานแถวภูพาน เป็นแหล่ง พักพิงของ ทีมงานคอมมิวนิสต์เพิ่น ครับทำแถวนี้ครับ โอ้ ปีน
พาดอกลบไปเบิ่งคำประสงค์
ทำพระซอง
ไปบ่ได้ฉันบ่ได้นี่
โอ้นี่บาง
เอา มาผิดซอยละ
ตกโอเค
ข้ามหากันมาได้จันแดง ใช่ โดดลงแล้วครับ
เฮ้ยเป็นบ้าบ่
มา โอ้ ตีนผู้มันเมื่อยนะ
แล้วไปทั้งคุณแหละ
ขึ้นพิษซอยเมื่อกี้นี่
ขึ้นพิซซ่
โอ้ย
แขนมานี่ขึ้นมานี่ได้ขึ้นมานี่นะครับก็เลยขึ้นไปตามคนมันมาความนี่บ่เห็นมันหรอมันจะไม่ใช่มัน
อ๋ออยู่
โอ้ เต็มมันนี่เอ้า ครับ โอ้เต็มขาบ่ได้เนาะขึ้นบ่ได้เนาะ
จะแดงลงทางเก่าไปแล้วครับ
เราบ่ขึ้นบ้านบ่
ไปไม่ได้ อยู่คนละโขดหิน ไปหากันไม่ได้ครับ